พลังอำนาจที่แท้จริง ของผู้หญิงที่ตื่นขึ้น ผู้คนต่างหวาดกลัวและเกรงขาม บรรดาผู้ที่รู้จักตัวตนของตัวเองที่แท้จริง พวกเธอมีพลังบางอย่าง ออร่าบางอย่าง แม่เหล็กบางอย่าง ความสามารถลึกลับพิเศษ ที่สามารถเอาชีวิตวัยรุ่นออกจากการถูกจองจำแบบดั้งเดิม ผู้หญิงที่ตื่นขึ้นแท้จริง ไม่สามารถตกเป็นทาส เธอไม่สามารถถูกคุมขัง นั่นคือการใช้ชีวิตที่ยากลำบากเช่นกัน ผู้หญิงที่ตื่นขึ้น เสมือนคนแปลกหน้าของโลกใบนี้ ไม่มีองค์กรใด ไม่มีชุมชนใด ไม่มีสังคมใด ไม่มีชาติใด ที่สามารถจำกัดเธอได้ ขณะนี้ สตรีกลุ่มดังกล่าว อยู่บนโลกนี้ ซึ่งกำลังถือคบเพลิง ที่ลุกโชน เพื่อวิวัฒนาการของมนุษยชาติ ผู้หญิงเหล่านี้เป็นอัญมณีที่หายาก มีเอกลักษณ์เฉพาะ และได้รับการประดิษฐ์ขึ้นอย่างปราณีต จากจิตวิญญาณผู้หญิงสมัยโบราณ เธอเหล่านี้กล้าหาญยืดหยุ่น ภาคเพียรมากกว่าที่คุณสามารถเข้าใจ เธอเหล่านี้เดินผ่านไปมาอย่างเงียบๆหลายพันปี เพื่อค้นหาตัวเองและกลับมาอย่างโลก โดยมีหน้าที่ปลูกจิตวิญญาณในความเป็นผู้หญิงที่ลึกซึ้งให้กลับมาสู่มนุษยชาติและโลกอีกครั้ง เธอโผล่ขึ้นมาทีละคน จากวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพลังภายในที่ลึกซึ้งในทุกรูปแบบของเธอ พวกเธอวางเท้าเปล่าบนพื้นดินที่แห้งแล้งของแผ่นดิน เปล่งประกายด้วยน้ำค้างแห่งความรักอันเจิดจ้า ร่างกายอันอ่อนนุ่มไหลลื่นด้วยกุณดาลินีที่ไหลอย่างอิสระ ตาที่สามเปิดกว้าง รับสัญญาณรหัสจักรวาลแห่งความจริง เส้นผมของพวกเธอ ลุกเป็นไฟโชติช่วง ด้วยความหลงไหล มือเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อสัมผัสบาดแผลวิญญาณ ของพระแม่ธรณี พวกเธอฟื้นคืนชีพด้วยความรัก พวกเธอประกาศตนว่า เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแห่งยุคเรา ส่วนใหญ่ทำงานด้วยความทุ่มเท วินัย มุ่งมั่น แน่วแน่ ไม่ลดละต่อภารกิจ เมื่อผู้หญิงเหล่านี้รักษาตนเองได้ จะจุดประกายผลโดมิโน ของการรักษา การเปลี่ยนแปลง สำหรับเวอร์ชั่นของผู้หญิง ทั้งในอดีตและในอนาคต พลัง ทางจิตวิญญาณโดยกำเนิด ของสตรีเหล่านี้ ใช้เวลาหลายชั่วอายุคน เพื่ออุทิศตนทั้งหมดของตน เพื่อรับใช้สตรีชั้นสูง เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา สร้างสรรค์ และส่องสว่างอย่างมหาศาล การเล่นแร่แปรธาตุมากมาย เมื่อสตรีเหล่านี้ เทเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำตนเองไปสู่ความสมบูรณ์ จักรวาลทั้งมวล ได้รับร่างกาย ที่เปี่ยมด้วย เลือดอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เต็มไปด้วยออกซิเจน หากคุณ ถูกดึงเข้าสู่ คลื่นสั่นสะเทือน ของสนามพลังงาน ที่ทรงอำนาจ ของผู้หญิง ที่ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ คุณจะพบการเปลี่ยนแปลงทางวิญญาณ